สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนครับ ก็วันนี้ผมพามาชมครับ การขุดมันที่ลงทุนที่สุดในโลก <laughs> โอ้โห ใช้แมคโครครับ ฝาใหญ่ จัดหนักจัดเต็มมากับรถหล่อครับ วันนี้เอาเจ้า มุกม่วงครับ มาขนมัน แต่วิธีที่วิธีนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะ ที่ทำแบบนี้นะ นี่ ดูครับ ลงทุนไม่ลงทุนครับ เอาแมคโครมาตักมัน โอ้โห สุดจัด
โอ้ มาเร็ว
<laughs> อะ ถือกล้องอยู่ เฮ้ย ตอนหน้ากล้องต้องขยันหน่อยสิ <laughs> อยู่หลังกล้องนี่อู้ครับ
กล้อง
เอ้ นี่ก็ประมาณนี้ครับ คนงานก็มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบคน รวมกับเท่าแก่ไง นั่นก็เสียคริส หมวกไม่มีเลย ดัจนาม มันหัวไม่ค่อยมีครับ มันปีกว่านะครับ แต่ไม่มีเวลาได้ดูมัน ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ดูอะไรครับ นี่ครับ ต้นแค่นี้เอง แต่หัวประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคอยู่ พอสมควร ว่าต้นขี้เหร่มากเลยครับ มีแต่หญ้า ปลูกทิ้งไว้ครับ ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูมัน ก็พ่นยาสองรอบ ใส่ปุ๋ยรอบหนึ่ง อ้าว
อะไรอ่ะ
อ๋อ เขารอให้รถถอยมา
ใช่เหรอทำไมมันดับอ่ะ
เลยเลย นี่ครับ ทางหนืดๆต้องยกให้เขาครับ เฮ้ย ช่วยลูกพี่หน่อยดิ ดูเลย
มาก่อนช่วยยกก่อน
ลูกน้องกับลูกพี่ครับ
ไม่เบรกอ่ะ
ดูตะแก่เขาแต่งตัว
เอาเอาเบรก
ฮะ เดี๋ยวพี่แบกเอง มันเป็นอะไรวะ ห้าสิบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก สงสัยจะเหนื่อย
เป็นแมคโคร
ฮะ
เป็นแมคโคร
เฮ้ เมื่อวานก็มีคนพูดอย่างนี้แหละ เอ็งอยากรู้ไหมว่ามันเป็นยังไง
เละ
<laughs> เออดอกนี้เพื่อเตี่ยหน่อยดิท่าสวยมากเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะให้กรทำดอกนี้เพื่อเตี่ย ท่าสวยมากเลยอ่ะ ไอ้ทรุย จอ เจ็บไปถึงสวง เอาอีก รถส้วมไปสบายสบายไม่อยากไป อยากมาถอนมัน
ต้องพูดแล้วใครให้เอาส้มไปแต่ง
เอ อ ไปดูส้วมนั่งในรถสบายสบาย
หาแต่เรื่องโจทย์
อยากมาตากแดดถอนมัน
แล้วก็แบกหนึ่งสองสาม
เออแย่งกันแบกอีก
ให้ยก ช่วย ยกไม่ไหว
<laughs>
ทางละ
นี่ครับพนักงานสับหัวก็สับครับ ใครบอกว่าถอนมัน นี่ต้องเปลี่ยนชื่อเลยนะเนี่ย
ผิดมัน
ถอนเหนื่อยใช่ไหมเลย <laughs> ใครว่ามัน
มันมากเลย
แม่งโคตร
มันนั่นไปก่อน เอาให้ให้เก็บ
แม่งโคตรเหนื่อย แล้วบอกว่าก็ถอนมันถอนมันมันตรงไหนวะ
นู่นถ่ายนู่น
ไทยเองเลย
ถ่ายทำไม
จะสบุกเลยเฮ้ย
ถ่าย
ต้องให้มันอยู่หน้ากล้องครับให้มันขยันขยันหน่อย
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลังกล้องเดี๋ยวมันอู้ไอ้มอนเนี่ยมันต้อง
ไม่ไม่อู้หรอก
ต้องส่องอย่างนี้แหละ เออ <laughs> นี่ครับ คนไหนอู้อู้นี่อยู่หน้ากล้องนี่โอ้เป็นอีกคนหนึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกน้องกับลูกพี่เขาแกล้งกัน <laughs>
อย่าอีอี
เฮ้
โคตรดีดอ่ะ โคตรดีดอ่ะ
สวย สวย สุด
ไป เร็ว
เองเดี๋ยวได้ดมตูดเดี๋ยวได้แหละ
ดู
ตดใส่สักปาบดิ
ท่าสวยมากเลย
เอาอีก กรุย
เห็นร่องตูดเลยอ่ะ
เขาโชว์หน่อย ตูดเขาง่ามหน่อยเขาก็โซ่แต่แหม นี่ครับ เต็มแล้วก็สวิงใส่เลยครับ ไม่ต้องแบกครับเมื่อก่อนนี้จะใช้คนแบกครับ หกล้อคอกสูงๆแบกกันโอ้โห เมื่อก่อนนี่หัวมันตรงนี้ครับ หัวดีมากเลยครับ แต่หลังๆมานี่ จะมุ่งไปทางธุรกิจขุดดินมากกว่า ธุรกิจทางอื่นก็จะซาซาลงครับไม่ค่อยได้ดูแล นาข้าวนาอะไรก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ดูแลเหมือนเมื่อก่อนครับ ถ้าเมื่อก่อนนี่จะมีเวลา หลังๆนี่มา มุ่งขุดดินอย่างเดียวครับพี่น้อง คนงานก็มีแต่ลูกน้องนี่แหละครับที่ขับหกล้อ ไปรถดูดซ่วมนี่หยุดงานก็มาช่วยกันสักวันหนึ่ง แดดโคตรแรงเลย
เฮ้ย
เอ้ยพี่เยี่ยมมันทำไม
จับตะขาบ
อืมกินนมเปรี้ยวหายเลย
กินน้ำเปรี้ยวหายใช่ไหม ฮะ กินน้ำเปรี้ยวหาย ไม่ใช่หรือ
แน่
มึงกินยาหม่องยังไม่หายเลย
ไปไปไป อย่าบ่น
หยุดถ่ายแล้วก็มาเก็บ
ฮะ เด็กเส้นอ่ะตอนนี้มันเด็กเส้นอ่ะ มีกล้องอยู่ในมืออ่ะ
เด็กช่างเฮ็ด มันจำเชื่อมา เด็กช่างอะไรเซลกระมุมไม่เป็น โคตรกระเดาเลยอ่ะ
กินเนี่ยกินเนี่ย
<laughs> หน้าไฟแดง
อืม เบตะเคยมุมคลาย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่โคตรดีเลยอ่ะ ถือก็โร
โอ้เอาใส่ก่อนไป
เอาอยู่นี่นี่แล้ว
จุ้ย
ครับ ไปไปเมื่อกี้ล่ะ
อะไร
ให้ไป ให้เมื่อกี้ถ่าย
ทายอะไร
ไป
อู้ บอกคือบอกคือ <laughs> อะไร
เนี่ย
<laughs> มันบอกคือแหม
ก้นหนักอ่ะ
ไอ้น้องมันไม่คือ ไอ้ไงเกาะไปกับพุงกีล่ะ
บอกไว้ไม่กล้าคออ่ะจะแค่เท งั้นตอนที่ตั้งโถส้วมอ่ะแกดันเลยอ่ะชีวิตอย่างเงี้ย
นะ สายบ่นครับ บ่นอย่างเดียวครับ
ทำของท้อง ก็ติดอ่ะ ก็ติดอ่ะครับ เรื่องเมียนะทำไร
เฮ้ย อย่าไปพูดถึงไง แรงมันจะหมด
เขามีแรง เมื่อเช้าเขางอนกัน
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ